เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเมื่อต้องการเปิดสวิตช์ไฟในตอนกลางคืนแล้วมองหาตำแหน่งของสวิตช์ไม่เจอบ้างไหมครับ ปัญหานี้จะหมดไปนะครับด้วยการใช้สวิตช์หิ่งห้อยที่จะมีหลอดไฟแสดงสถานะอยู่ที่สวิตช์ครับ สวิตช์หิ่งห้อยทางเดียวของ Panasonic ในรุ่น WEG5151-51K ก็จะเป็นสวิตช์ที่มีหลอดไฟแสดงสถานะอยู่ที่ด้านหน้าของสวิตช์ครับ โดยสวิตช์ตัวนี้นะครับสามารถทนกระแสไฟฟ้าได้ 16 แอมแปร์ เหมาะใช้งานกับสายไฟฟ้าขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตร และสายขนาด 4 ตารางมิลลิเมตรครับ ด้านหลังของสวิตช์นะครับที่ขั้วทางด้านบนของสวิตช์2รูนี้ภายในก็จะเชื่อมต่อถึงกันครับ และที่ขั้วด้านล่างของสวิตช์นะครับ2รูนี้ภายในก็จะเชื่อมต่อถึงกันครับ โดยภายในสวิตช์นะครับก็จะมีหน้าสัมผัสทองแดงที่จะเชื่อมต่อระหว่างขั้วทางด้านไฟเข้าและขั้วทางด้านไฟออกครับ เมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาที่สวิตช์นะครับที่ด้านหน้าของสวิตช์หลอดไฟที่แสดงสถานะอยู่ก็จะสว่างครับ และเมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์1ครั้งหน้าสัมผัสทองแดงภายในสวิตช์ก็จะเชื่อมต่อกันครับในขณะเดียวกันที่หน้าสวิตช์นั้นหลอดไฟที่แสดงสถานะอยู่ก็จะดับครับ และถ้าเรากดที่หน้าสวิตช์อีก1ครั้งนะครับหน้าสัมผัสทองแดงภายในสวิตช์ก็จะเปิดวงจรออกในขณะเดียวกันที่ด้านหน้าของสวิตช์หลอดไฟที่แสดงสถานะอยู่ก็จะสว่างครับ จุดเด่นของสวิตช์หิ่งห้อยนะครับก็คือจะมีหลอดไฟที่แสดงสถานะอยู่ที่สวิตช์ครับทำให้เราสามารถเห็นตำแหน่งสวิตช์ได้อย่างชัดเจนในเวลามืดครับส่วนสวิตช์ทางเดียวนะครับก็จะไม่มีหลอดไฟที่แสดงสถานะอยู่ที่สวิตช์ครับ การต่อสายใช้งานสวิตช์หิ่งห้อยนะครับเราก็จะต่อสายลายจากเบรกเกอร์ในตู้หรือจุดต่อสายลายมายังขั้วทางด้านไฟเข้าของสวิตช์ครับ และเดินสายลายออกจากขั้วทางด้านไฟออกของสวิตช์นะครับไปยังจุดต่อสายลายและเดินสายลายจากจุดต่อสายลายมายังขั้ว L ของโคมไฟครับ และเดินสาย neutral นะครับจากขั้ว N ของโคมไฟไปยังจุดต่อสาย neutral และเดินสาย neutral จากจุดต่อสาย neutral ไปยัง neutral bar ที่ตู้ไฟฟ้าครับ หากเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนจากสวิตช์ทางเดียวที่บ้านของเพื่อนๆเป็นสวิตช์หิ่งห้อยนะครับเริ่มจากเพื่อนๆปิดเบรกเกอร์ในตู้ไฟฟ้าและเช็คให้มั่นใจว่าที่สวิตช์นั้นไม่มีไฟครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะแกะฝาครอบและถอดสกรูออกจากบล็อกครับ ที่สวิตช์ทางเดียวนะครับก็จะมีสายลายทางด้านไฟเข้าสวิตช์และสายลายทางด้านไฟออกสวิตช์ไปยังโคมไฟครับ เพื่อนๆก็ปลดสายไฟทั้งสองเส้นนี้ออกจากสวิตช์ตัวเดิมครับ ที่สวิตช์หิ่งห้อยนะครับเราก็จะต่อสายลายทางด้านไฟเข้าเข้าที่ขั้วด้านหนึ่งของสวิตช์ครับและต่อสายลายทางด้านไฟออกนะครับเข้าที่ขั้วด้านหนึ่งของสวิตช์ครับ หลังจากนั้นเราก็จะติดตั้งฝาครอบและขันสกรูเข้ากับบล็อกครับ เมื่อเปิดเบรกเกอร์เพื่อจ่ายไฟให้สวิตช์นะครับหลอดไฟที่แสดงสถานะอยู่ก็จะสว่างครับ เพียงเท่านี้นะครับในเวลากลางคืนเพื่อนๆก็จะเห็นตำแหน่งของสวิตช์ได้อย่างชัดเจนครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ